ทำไมต้องปลานอกอย่างเดียว ปลาไทยก็ทำเค้กได้นะ เค้กข้าวหน้าปลาทูก้างละลาย ทำตั้งแต่เราเปิดตัวมาแล้วก็ทำหลายร้อยก้อนนะ ค่อนข้างหนักนะคะ เหมือนร้านอาหารหลายๆร้านที่โดนกัน ลูกค้าออเดรซึ่งทานอาหารของเราเนี่ยมีความหลากหลายมาก เราก็พยายามที่จะสู้จากโควิด โดยการปรับตัวตามกลยุทธ์ต่างๆ ช่วงก่อนสิ้นปีเนี่ยเราก็ไปนำเสนอ season ปลาทูแม่กลองอะเราก็รู้สึกเอ้ยเป็นปลาทูที่ทานได้ทั้งตัวเลย เราก็เลยมาทำเมนูนี้แล้วก็เรียกเมนูนี้ว่า เมนูปลาทูก้างละลาย มันเป็นปลาทูซึ่งเราเอาไปผ่านกรรมวิธีในการใช้ความร้อนสูง โดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย แล้วก็ทำให้ ตัวก้างเนี่ยคือเหมือนกับเปื่อยแทบจะละลายไปกับตัวเลยเวลาเคี้ยวแล้วก็คือเคี้ยวทั้งก้างไปทำเป็นเมนูต่างๆ ที่คนไทยชอบอยู่แล้ว อย่างเช่นเมี่ยงขนมจีนปลาทูอะไรอย่างเงี้ยหรือข้าวผัดปลาทูอะไรพวกนี้ซึ่งได้รับการตอบสนองดีมาก ปั้นเป็นแบรนด์ขึ้นมาเลย ชื่อว่าปลาทูยายใจ พอทำไปสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ เพื่อนเขาก็ซื้อเค้กข้าวปลาแซลมอนไปให้เพื่อนเป็นของขวัญวันเกิดแล้วก็เปิดมา เราก็นั่งดูกัน ถ้าเป็นเค้กข้าวหน้าปลาทูก้างละลายล่ะ เอาข้าวมาผัดกับปลาทู แล้วก็มาขึ้นบล็อกเป็นรูปเค้กแล้วก็ตกแต่งหน้าทุกอย่างเอาชะอมชุบไข่มะเขือยาว ไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยโรยๆเข้าไปแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำพริกอะไรพวกนี้ค่ะ จนเกิดเป็น product ใหม่ขึ้นมาชื่อว่าเค้กข้าวหน้าปลาทูก้างละลายถ้าเราขายธรรมดา หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจ เราก็เลยไปพยายามที่จะเชื่อมโยงกับความเป็นท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปหาผ้าพวกลายผ้าถุง ลายผ้าขาวม้าเก๋ๆ แล้วก็เอามาห่อเป็นแพคเกจจิ้ง แล้วก็ขายเป็นเซตไปเลยกับขนมไทย จัดใส่ไปในฉลอมเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่า จากวิกฤตโควิด เราก็เลยมาได้เหมือนเป็น Product Hero ตัวใหม่ขึ้นมา เราก็ทำตั้งแต่เราเปิดตัวมาเราก็ทำไปร่วมหลายร้อยก้อนนะคะ เราเอามาแล้วเราก็โพสต์แล้วเราก็แชร์ พอแชร์ก็มีคนเห็น คนเห็นก็มาสั่ง ถ้าเป็นตัวเค้กข้าวเนี่ย ก็อาจจะเป็นแค่คนกรุงเทพและเป็นคนเมือง เราทำสดแล้วก็ส่งเลยในวันเดียวกัน คือราคาเรามองว่าเราขายเป็นเซตนะคะ ตัวเค้กข้าวเนี่ยเหมือนเราใช้ข้าว5ถ้วยอะในการทำนี่เหมือนทานข้าว5จานนะ ซึ่งราคา 590 เนี่ยคือมันเหมือนได้ข้าวแบบข้าวผัดปลาทูแบบ5จานแล้วมีปลาทูแล้วมีน้ำพริกกะปิด้วยสำหรับตัวเค้กข้าว แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มอีก100เป็น 690 ก็ได้ขนม คือยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบอยากส่งความห่วงใยเนี่ยแล้วก็ต้องการอะไรที่มันแบบเป็นอะไรที่มันใหม่ๆ คนดูแล้วยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็น product ซึ่งอาจจะไปโดนใจ คนที่เห็นนี่เป็นปลาทูยิ้มหลาอยู่เลย นอนอยู่บนเค้กอะไรอย่างเงี้ยทำให้เกิดการเหมือนไวรัลกันในกลุ่มคนที่เห็นนะคะ ก็โพสต์ก็สั่งต่อไปให้คนอื่น สั่งไปให้เพื่อน 5 คน 20 คนอะไรอย่างเงี้ย และตอนนี้เราก็เริ่มมีการทำเป็น E-commerce ในการขายปลาทูแช่แข็งไปต่างจังหวัดด้วย Shopee Lazada แล้วก็มีช็อปออนไลน์ของตัวเอง เราก็รู้สึกว่าท่ามกลางวิกฤตบางทีจุดเล็กๆ เรามองเห็นตัวตนของเขาอะแล้วเราเอามาทำให้มันเกิดอะมันก็สามารถเป็น product ซึ่งเกิดขึ้นในท้องตลาดใหม่ได้ แต่เราก็ต้องรู้จักใช้มัน แล้วก็ทำการตลาดกับมันให้เป็น